ลอยมา คือวันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออเลย ลอยมายกมือวันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้คุณ
พระรัตนตรัยและเทพเทวาผู้ทรงฤทธิ์ ไหว้คุณบิดรมารดาที่เลี้ยงลูกมารอดชีวิต ทั้งคุณครูบาอาจารย์ให้ความชำนาญรุ่งเรืองวิทย์ ฉันจะว่าเพลงพวงมาลัยขอจงกล่าวได้สมดังจิต
เจ้าช่อมะกอกเจ้าดอกมะขิดขออย่าให้ติด
ขาดเอ่ยเจ้าช่อมะกอกเจ้าดอกมะขิด
ขออย่าให้ติด
ขาดเอ่ย
เออละเฮยลอยมาตัวฉันจะว่าเพลงพวงมาลัย
เออละเฮยลอยมาตัวฉันจะว่าเพลงพวงมาลัย
ชาวราชบุรีมาพบพัก เชิญน้องรักมาขันไข มาต่อก่อนพื้นบ้านร่วมสืบสานเพลงไทย มาร่วม พวงเจ้าเอ๋ยมาลัย ใจใจร้องเพลงเอ๋ยพวงเจ้าเอ๋ยมาลัยจนแม่สายใจร้องเพลงเอ๋ย
เออละเฮยลอยมาตัวฉัน เออละเฮยลอยลมมารวมชมลมกับผู้สูงวัย
เออระเหยลอยลมมาร่วมชมลมมากับผู้สูงวัย
ได้ยินนะผู้ชายร้องชวนโอแม่หน้านวลยิ้มแย้มแจ่มใส ให้ออกมาร่วมร้องเพลงมาร่วมคลื่นเพลงสนุกกันไป ตัวดิฉันนั้นไม่รอช้า ตัวดิฉันนั้นไม่รอช้าทำผมแต่งหน้ารอท่าไว้ ชอบพวงเจ้าเอ๋ยมาลัยแม่สายใจมาแล้วเอ๋ย
พวงเจ้าเอ๋ยมาลัย
สายใจมาแล้วเอ๋ย เออละเหยลอยชวนช่างเย้ายวนเสียนี่ก็ไร
เออละเหยลอยชวนช่างเย้ายวนเสียนี่ก็ไร
วันนี้อ่ะวันนี้นะเขามีงานสุขสำราญนะจิตแจ่มใส พ่อเอื้อนเอ่ยวาจาถามแม่ยาจากใจ มีใครดูแลไหมหนา มีใครละดูแลไหมหนา ป้ายานจนาช่างสดใส พ่ออยากรู้นะ ว่าแม่เธอต้องการอะไร อนาคตข้างหน้าพ่อกล่าวมาประสงค์สิ่งใด พวงเจ้าเอ๋ยมาลัยจนแม่สายใจมา เอ๋ย
พวงเจ้าเอ๋ย
มาลัยจนแม่สายใจมาแล้วเอ๋ย
เออละเฮยลอยชาย ป่าเยื้องกายออกไป
เออละเฮยลอยชายป่าเยื้องกายออกไป
ตอบคารมพ่อช่างถามป้าคนงามที่อยากได้ ป้าอยากจะได้หลายสิ่งป้าประวิงกลัวไม่ได้ ป้าอยากได้คนดูแลคอย take care ยามป่วยไข้ สุขภาพป้าไม่ค่อยดี สุขภาพป้าไม่ค่อยดีหาหมอทันทีที่ทำได้ หมอบอกว่าโรคนี้จะต้องมีคนเอาใจ กล้วยไม้พ่อพอไหวหรือเปล่าเอ่ย
พวงเจ้าเอ๋ยกล้วยไม้พ่อพอไหวหรือเปล่าเอ๋ย
เออเลยคนดีตัวพี่นี้จะบอกให้
เออเลยคนดีตัวพี่นี้
จะบอกให้ ว่าสิ่งที่น้องสาวขอพี่นี้หนอจะทำให้
ได้นะคะ
ไม่เพียงแค่ดูแลคอย take care ยามป่วยไข้ พี่จะ พาไปท่องเที่ยวพี่ไปคนเดียวมันเปลี่ยวใจ
ไปด้วยค่ะ
พี่จะพาไปทำกิจทำนิดนิดไม่มากมาย พระเยซูเจ้าของเรานี้อีกพระแม่มารีที่ให้ไว้ ทำความดีตามศรัทธาตพระบัญชาให้ไว้ พวงเจ้าเอ๋ยสายใจพี่จะพาไปทุกที่เอ๋ย
พวงเจ้าเอ๋ยสายใจพี่จะพาไปทุกที่เอ๋ย
เออละเฮยลอย มาได้ยินพี่ว่าแล้วก็สบายใจ เออเลยลอยมาได้ยินพี่ว่าแล้วก็สบายใจ น้องมองเห็นอนาคตช่างงามงดนอว่าสดใส มาร่วมงานในวันนี้แสนยินดีนอว่าดีใจ ขอบคุณพระสังฆราชผู้เปลืองปราดจิตแจ่มใส ขอบคุณนะท่านประธาน ที่จัดงานแสนยิ่งใหญ่ ให้พวกเราเหล่านี้ล้วนแต่มีและผู้สูงวัย ได้ครื้นเครงสนุกสนานแสนสำราญว่าเบิกบานใจ พวงเจ้าเอ๋ยมาลัยผู้สูงวัยขอบใจเอ่ยพวงเจ้าเอ๋ยมาลัยผู้สูงวัยขอบใจ เอ่ย
เออละเฮยลอยมายกพระวาจามาประจำใจ
เออละ ลอยมายกพระวาจามาประจำใจ
มันเข้าวัดขยันไปโบสถ์เพื่อประโยชน์ของจิตใจ มันอธิษฐานภาวนาตามพระวาจาพระผู้เป็นใหญ่ เพราะเมื่อถึงเวลายกจิตขึ้นหาพระเจ้าไปพวงเจ้าเอ๋ยมาไรจงใส่ใจพระวาจาเอ๋ย
พวงเจ้าเอ๋ยมาลัยจงใส่ใจ
พระวาจาเอ๋ย
เออเลยกองฟางจงดูตัวอย่างของผู้สูงวัย
เออละเฮยกองฟางจงดูตัวอย่างผู้สูงวัย
มอบความรักที่แสนวิเศษทั่วทุกเขตให้ดูสดใส เพื่อประกาศแจ้งข่าวดีตามพระคัมภีร์พระเจ้าให้ไว้ มาร่วมแบ่งปันความรัก มาร่วมแบ่งปันความรักให้รู้จักพระเจ้ายิ่งใหญ่พวงเจ้าเอ๋ยมาลัยพวกเราใส่ใจพระวาจาเอ๋ยพวงเจ้าเอ๋ยมาลัยพวกเราใส่ใจพระวาจาเอ๋ยพวงเจ้าเอ๋ยมาลัยเพลงพวงมาลัยจบแล้วเอ๋ยพวงเจ้าเอ๋ยมาลัย
เพลงพวงมาลัยจบแล้วเอ๋ย
สวดๆครับสวดๆครับประทับใจจริงๆครับจากสังฆมณฑลราชบุรี